พาพี่น้องมาเอางัวมาล่ามแต่เช้าๆ ใส่หมอก โอ้ย บรรยากาศ เขาเจ้าเอาไปล่ามแล้ว ไป ไป พู้น โอ้ หมอกเย็นมากเลย พู้นน่ะ อีนางน้อยนั่นไปพู้นละนะ โอ้ เพิ่นคือเอามาแต่เช้าแท้ งัวนี่ โอ้ บรรยากาศดี <laughs> บรรยากาศดีมาก โอ้ บรรยากาศดีมาก ไปแล้ว เอางัวไปล่ามแล้วจ้ะพี่น้อง งัวไปล่ามใส่หมอกแล้ว ใส่หญ้ามีหมอกแล้ว มีความเชื่อว่าเอางัวล่ามแต่เช้าๆ ได้กินหมอกมันจะอ้วนว่าซั่น ป๊าด อยากให้พี่น้องมาเบิ่งโตจริง คือมาสวยแท้นี่นะ นอกจอนี่นะ อยู่ในโทรศัพท์ข้อยหั้นนะ มันเป็นแบบว่าตะเว็นบ่เห็นชัด แต่ว่าข้างนอกนี่ชัดแฮง ป๊าด ผู้สิมาสูบปลาก็มีบัดนี้พี่น้อง <laughs> ข้อยสิได้กินปลาแล้วบัดนี้ นี่เพิ่นสิมาสูบปลาอยู่ใกล้ๆ <laughs> กำลังตั้งเครื่อง โอ้ย พาพี่น้องลงมาสัมผัสบรรยากาศ พี่น้องจ๋า สวยงามอีหลี ป๊าด สะออนเด้ สะออนเด้ สะออนความงามของธรรมชาติเด้ ธรรมชาติสร้างสรรค์ความงามมาด้วยธรรมชาติเอง <laughs> พี่น้องจ๋า สวยสวยจ้า